Me hype, I wanna bite it right now, yeah, yeah. Say.
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามตรงนี้เลย นี่สุดยอด แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ เพื่อแจ้งเตือนเวลาพวกเราอัพคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆฮ่าๆจะได้มาดูกันนะ
กราบสวัสดี everybody ของ Ozrealman ทุกคนค่ะ ห่างหายกันไม่นานนะสำหรับคลิปหัวขาด วันนี้เรากลับมาพบกับคลิปหัวขาดกลางทะเลกันเลยทีเดียวนั่นก็คือคลิปหัวขาดในกระติกนั่นเอง วันนี้เราต้องนำขอมดำดินมาช่วยในการขุดนะคะ ถามจริงว่าทุกวันนี้เวลาแบบว่าไปเจอ FC หรือใครมีใครเขาไหว้ไหม
คงไม่มีนะครับ คงไม่มีนะครับ ความเป็นพ่อมันคงจะหมดไปแล้วครับ ไม่เหลือหล่อแล้วครับ
ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะตกเหยื่อได้กี่คน
แล้วผมเหรอจะเป็นคนขุด
ใช่ตรงนี้คุณขุดคนเดียวด้วย
ไปหาแล้ว
เอาพวกไม้สองอันนี้คือเยลไม่ช่วยขุดนะ คุณต้องขุดคนเดียว
ไม่ใช่นี่จะถ่ายทำถึงตอนไหนวะเนี่ย
ไป
โอ้ เพิ่งตื่นนะ
แล้วพ่อตื่นแต่เช้าเลยเนี่ย
ไอ้ห่า
กินกาแฟยังวะ
เรียบร้อยแต่ไม่ไหวร้อนแล้วว่าทำไมมันถึงยังไม่มีใครตื่นเลยวะ แล้วกินกาแฟอะไรวะนะ
กาแฟดำ
โอ้ยร้อนไตห่า
ร้อนเลยดิมีน้ำแข็งไหม
อากาศไปกินร้อนๆเนี่ยดูดิ ว่าจะไม่กินเลยกาแฟเนี่ยตื่นมาต้องเล่นน้ำเย็นไว้ก่อน
อ๋อแช่เย็นไปแล้วเหรอ
อากาศแม่งร้อน
ใส่น้ำแข็งเลยป่ะไม่ร้อน
เออ
กินอะไร กินอะไร กินอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่อะไรชูชา
เดี๋ยว
ฮะดูดิดูดิ แดกก็เสียของ
โอ้ย
พี่กินอะไรพี่จะเอาน้ำแข็งเหรอ
อะไรอ่ะ
หยิบเลย
เล่นต่อ
ปิดฝาป้ามือออก
เฮ้ย เล่นไปอย่างนี้เลยเหรอ
กาแฟหงมาแล้ว
8万回モノマネを続けた後。
Dancing in my room, swaying my feet.
พ่อนั่งทำอะไรคนเดียว
เช้าเช้าอากาศมันดีไง ก็พ่อนานๆมาทีพ่อก็จะมารับสูดอากาศเนี้ย
มาแต่เช้าเลยเหรอ
ก็ตื่นมากันตั้งแต่เช้าแล้ว
อืม
ตื่นมายังไม่มีใครตื่นเลย
Dancing in my room.
เนี่ยน้ำยงน้ำเย็นอะไรก็มีเนี่ยยาบำรุงกำลังก็มี
คิวแดด
แบนก็มี
โอ๊ย
พอซื้อมันจะย้ายหมด
เป็นฉันมันผิดตรงไหน ชีวิตฉันใครกำกับ
โอ้แบน
เยี่ยไปไหนพ่อ
ไม่รู้พอออกมามันก็บอกว่าเดี๋ยวมันไปเข้าห้องน้ำแล้วก็หายไปเลย
เราจะกลับกี่โมงเนี่ย
ก็เดี๋ยวว่าจะกลับกันแล้วมั้ง น้ำมัน เดี๋ยวก็หงายท้อง เอา
เยี่ยวอยู่นี่เหรอ
อยู่นานแล้วด้วย
เดี๋ยวเหยื่อรายต่อไปมันจะ
ฮะ มันเหงา ใครเหงา
มาอยู่ตั้งแต่ตี 3แล้ว
เหงาไปเหอะไอ้เหี้ย
โอ้พี่ทำยังไงก็ได้ให้ยิ้มมันเหนื่อยมันจะได้มากินน้ำเคลียร์เปล่า
โอเค
เออ
เฮ้ยอย่าให้ตายคุ้มดิ เตะกันเตะมันห่างๆเลยอย่าให้ตายคุ้มมาก เอา อะไรของมึงวะ
ยังไม่ตื่นไปตื่นมาก่อนดิเดี๋ยวค่อยมาไปตื่นมาก่อนดิ ตื่นยังเนี่ย ตื่นมาก่อน
ไม่ตื่น มาใหม่ เล่นเลยมันเบาๆกันหน่อยฟุ๊บ เฮ้ย ดู
ไอ้เหี้ยเอาพ่อ เฮ้ยนี่มึงเพ่งเอามึงเพ่งเอา
เอาท้าผมมาท้าผมมา
ไป
เฮ้ย
มึงเพ่งเอามึงเพ่งมึงเพ่งดิเอา เอาดิมึงเพ่งดิเอาดิ
เดี๋ยวยังไม่ตื่นนะ ครับ เดี๋ยวไม่ตื่นหรอก ไอ้ยังไปไหนไม่รู้
ตื่นสาย
แม่ง แล้วเท้ามึงเรียกแม่งไปนู่นไอ้สัตว์เอ้ย
ไปกันมา
I wanna bite it right now, yeah, yeah.
นั่นแหละ โอ้ยตาย เย้ยตายเข้าตา เนี่ยน้ำเย็นนี่แหละพ่อไว้ให้
ยังไม่ตื่นอีกใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ยังไปไหนไม่รู้
อะไร
เฮ้ยลูกทรพีมึงบ้าหรือเปล่า
ช่วยด้วย
ทำอะไรกัน
ตกใจเหี้ยอยู่ในกระติกอะ
ตกใจอะไร
เหี้ยอยู่ในกระติกไอ้สัตว์
ชนพ่อ
ไหนจะแกล้งมันแม่งมากันทำหน้าเดือดลาย
แดกทรายแดกทราย
ว้ายเขาเต็มปากเลยอ่ะ พ่อ
เอ้า
slow motion ให้พ่อดูหน่อย
slow จำไม่ได้แล้ว
พ่อแดกทรายเหรอ
เท่าที่จำได้กูผมเปิดประมาณนี้ตกใจเฮ้ยจำ
อย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวพ่อโอ้โหเข้าเต็มปาก
เนี่ยดูมันทำดิเนี่ยแล้วมัน แกล้งมันแต่แม่งมาแกล้ง
เย้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
เจ๊พ่อขอบคุณมากโอ้โหเล่นดีได้แล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยวไปช่วยไอ้เชี่ยนี่ก่อน เป็นผีขึ้นจากหลุมเลย
โอ้ยแล้วทำได้ไงอ่ะพูดกันได้ไงวะสองคน
เดี๋ยว
ขึ้นเองเฮ้ยพูดเก่งเลยอ่ะ
เอามันขึ้นมาแล้วก็เปิดเลยดีกว่า
ทำอะไร
ไม่ได้
เปิดเลยไหม
ติดตูด
อะไรเหรอ
โอ้
ถึงกับพิการเลยเหรอพิการเลยอ่ะ
อุโมงค์นี้เข้าไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
อุโมงค์เหม็น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เจ็บตัวแม่งไม่นั่นหรอก
มึงจะเข้าทำนิเจียเหรอ
ฮะ
นิเจีย
ตลกเดี๋ยวข้าใบตองอ่ะ
ตาย
เกือบเสียบแล้ว
รู้สึกไหม
ขอหน่อยขอหน่อย
ห้องเข้ารู้สึกไหม
ออกได้ไหมสัตว์เดี๋ยวมึงถีบไปออกไม่ได้
มันกระเด้งนะมันตีกูอ่ะ
ลุงคนนี้เขาก็มาเก็บของเรียบร้อย
ลุงมาเก็บฟืนทำไมเนี่ย
มาเลยสัตว์
เปรี้ยเปรี้ย